บ่ได้
สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้าพี่น้อง ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วบ่
4 โมงแล้วกะบ่ได้ขึ้น มื้อนี้ขึ้น 2 ทุ่มนะคะ
2 ทุ่ม มื้อวานนี้เฮาหลับทุ่มกว่า มื้อคืนนี้ทุ่มกว่า เกือบ 2 ทุ่มหลับ ตอบคอมเมนต์แล้ว แล้วก็หลับเลย
สายเด้เนาะ ซัมซุง ซัมดา ซัมติง
เอ้า เฮาบอกให้เอาไอโฟนนั่นมาถ่าย กันสั่นมันจังดี เปิดเครื่องบินไว้นั่นแล้วก็ถ่าย
โอ้ย ค่ำมาแล้วเริ่มง่วง บ่อยากได้ละ
เอากินยาก็ใส่เส้นลงไปอีก
ท้องเด้อ
กินลงไปอีก 5 เม็ดมื้อแลง
ไอ้หยังก็ โอ้ย ยาระบาย เจ็บเส้นผัดกินยาระบายพี่น้องเอ้ย เกือบไม่ตาย
ยังบ่หลายไฮ่ปานใดพี่น้องเด้ เขตเขาเจ้าเกี่ยวเลาะมานี่ เขตเหลืองๆ แล้วก็ไปหันก็สี่ไฮ่ สามไฮ่บ่ สามไฮ่
เช้าขี้ตั้งแต่ดึกฮอดเช้า จนหน้าเหลืองอ่อยห้อย
เกี่ยวไวๆ แน่เสี่ยว สิพาขึ้นจักโมงมื้อนี้
โอ้ย มึงอย่าว่า มันเกิดมาอีกเลย สูซองเกียร์ที่มากินไปนั่งอยู่ ไปถ่ายคลิปแล้วไง
เอ้า หังกะแล้วเด้อ สุดไฮ่แล้วจังมานั่ง
<laughs>
สิพาขึ้นจักโมงมื้อนี้ฮะ
มื้อนี้นะ 8 โมงแลง
8 โมงแลง ป๊าดโถพี่น้อง 2 ทุ่ม
แล้วจังขึ้น แล้วจังขึ้น
โทรบอกให้ผัวมึงมาลัด
เดี๋ยวสิบอกให้ลูกกับผัวนอนถ่า
บาปมันเลยเถาะ มันอยู่ไกล ผ่านสามบ้าน
โอ้ย ไก่ ไก่กะเฮาได้ ไข่ได้เฮานะเมือแล้วได้กินข้าวโลด ไข่แต่เมือฮอดแล้วได้กินข้าวนอนโลด
ให้เมือเด้อ ได้เมือก็สิถ่ายคลิปแท้
สี่บ้านเพื่อจะมาบ้านเจ้าของ
จักกิโลว่า 7-8 กิโลผู้บ่จัก
มื้อนี้นะผัวนอนเว้นลืมมาเขา
ว่าบ่เฮ้ยเนาะ เมือกับป้อยตัวเนาะ เมือเมื่อยๆ เพิ่นบ่ได้กินข้าวนี่ป้อยแล้วแหละ
แล้วก็มานอนอยู่บ้านผัว
ไคแต่เมือค่ำกับพี่น้องเนาะ บ่าวต้นนึ่งข้าวเฮ็ดกินถ่า เมือแล้วก็กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอน
เมียผัวเรานี่ใจบ่ดีเด้อพี่น้อง หาเฮียนนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
มันสิเคยบ่
เคย
คนย่านเมียดอก
บ่มี สมัยคุมื้อนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่าคนย่านเมีย เขาเอิ้นคน
ใส่ยาเธอน่ะ ดีเจต้นคนกลัวเมีย
ต้นนึ่งข้าวแน่บ่ ต้นมาข้าวแน่
ต้นถูเฮือนนี่ ซักอะลีใด ซักผ้าถูเฮือนถ่า
ตะกี้น่ะซักคือกันแหล้ว คันไปอยู่ไทยน่ะซักเฮาก็
เด็กน้อยเพราะว่า
เมียกระบาดเมีย
เมียผู้อื่นอยู่ซ้ายแล้ว ผัวเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ด
อยู่ฟาร์มงัวนี่กะบาปกับเมียมันจ่อย เมียเฮาน่ะ ซักผ้าแหละ ซักผ้าหนึ่งเก่าหนึ่ง บ่ได้ให้มันเฮ็ด มันมาอยู่บ้านนะ มันอ้วนเลย
เอาว่าเจ้าต้องลดหุ่นค่ะ เจ้าอยากให้ผัวเจ้าเฮ็ด ฮู้บ่
โอ้ ไปอยู่ไกลแล้วกะบาปกับเมีย พาเมียไปเฮ็ดเวียกทุกข์ยาก
เอา
ไปสิซักให้บาดนี้เขาเมื่อยเลย
แม่เฒ่า เมื่อยก็พักเด้อแม่เฒ่า
บ่เห็นตาแล้วแหละเดี๋ยวนี้
เป่าน้ำ เป่าน้ำเฮาติ
โอ้ย พอเดียวเอาเปีย
เมื่อยบ่
ลงโทษเจ๊เฒ่าพี่น้อง มื้อนี้วันเพิ่นหยุด
แม่ใส่เลย
มื้อนี้
พาลัดเอาอยู่คันนาดอกแมงมัน
อย่าพาเราขึ้นค่ำนะ บอกพาเราขึ้น 6 โมง
เว้ย บ่พาค่ำนะ มื้อนี้พาเด้อ
เอา 6 แนวใด 8 โมงค่ะ ว่า 2 ทุ่มมื้อนี้นะ
บอกให้หยุดวัน
เตรียมไฟโซลาร์เซลล์โลด
เบิดเวลานั่งแล้วเด้อ
<laughs>
โอ้ เป็นลมก็เป็นลมใส่ฮังแตนก็ดีตั๊วเนาะ มันจั่งตื่น
ถ้าแม่นว่าบ่มีแตนมันยังบ่ทันได้ฟื้นแน่
เออ ถ้าแม่นบ่มีฮังแตนน่ะบ่ฟื้นซ้ำ โอ้โห แม่ใหญ่
สี่ขาส่งน้ำเข้านะ ให้แตนเข้านี่
ส่งยิ้มก็ได้อย่างนั้นเหรอ
มันไก่มันก็อยาก
มันลองตอด ตอดแต่กูเนี่ยมันเจ็บกูบ่
มันบ่เห็นตามันบ่ตอด
ยังตรวจสอบอยู่
มันเห็นได้มาตาเพิ่นละ มันก็หมู่มัน
ข่อยนี่ยังบ่มีจักคลิปเลยได้นะ
ของเอากี้นั่นก็ยังตรวจสอบคลิปสอง บ่ฮู้มันเป็นหยังมื้อนี้
มันวันหยังของมัน
มันบ่งบอกว่าถ่ายหลายคลิปเกินไป
ต้องสองมื้อ
ยังบ่ทันได้ฮอดห้าซ้ำมื้อนี้นะ
โอ้ย ถ้าว่าของข่อยมันหลาย
เอ้า มึงบ่เคยเฮียนตี 2 ขึ้นไปแล้วแม่นหลาย
แต่ว่าวันเจ๊สีแห่งกะหลายแต่ว่า
นั่นแหละมันจังบ่อยากให้นั่นนะ
แสดงว่า
แล้วตรวจสอบบ่ทันบ่จักเนาะ
มันหลายคนถ่ายเด้
แล้วตรวจสอบบ่ทันพ่อใหญ่ยูทูบ
ตรวจสอบบ่ทัน พนักงานเราอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อง แมลงมันค่ะเนี่ย นี่
ลูกน้องเพิ่นนั่นหยุดงานแล้วเพิ่นตรวจสอบบ่ทัน
บ่ได้เฮ็ดของเถื่อน บ่ได้ค้ายาเด้ ตรวจสอบเพิ่นปานนี้ ตรวจสอบอีกจะได้กระเด้อเนาะ
เฮิงอีหลีใด เฮาก็คิดว่าเป็นแต่ของเฮา มื้อเช้านี่เฮาโหลดลบถิ่ม แค่มีคนเบิ่งแล้วหักลบถิ่มแล้วโหลดใหม่
นั่งเครียดก็อยากตาย นั่งตั้งแต่
เห็นบ่พี่น้อง ตั๊กแตนบินแซวๆ อยู่
ลาวเต็งฮังแตนจนแปะ แต่ว่า
นอนเต้น นอนเต็งฮังแตน โอ้ย คาอยู่เนาะ ไปล้มใส่ฮังแตน มันตอดแล้วก็เลยฟื้น
เว้าบาริโอ มันตอดอยู่ มันตอดบ่เข้า
ลาวเก่งบ่
ลาวหนังเหนียว
มันตอดบ่เข้าวะ
เออ
หนังเหนียวหรือหนังเหี่ยว
ว่าหนังเหนียวตัวเนาะ
บ่แม่น มันกำลังสิแทงเข้าไปแล้ว อะไรมันลิบเข้าไป
ดอกหญ้าพี่น้อง
มันยืดหยุ่น
เห็นบ่ เวลาอันฉีดยาหรือว่าอันต่อสโลมนะ แทงบ่อยากเข้า มันเหนียว
โอ้ย แมงมัน แมงมันนะ หญ้าหลายแล้วมันบ่เห็นมัน มันเข้าไปเลยลิบโลด
อยู่หั่นมันสิเห็นมัน มันหญ้า
โตเขียวๆ บักใหญ่หนึ่ง
อันนี้คือหูเมื่อว่าแตนแตนแตน
เอาของเราไปเต็งฮังมาจนแปะเนาะ
มันเล่าเห็นแม่มันบิน
เอาเลย เอาเลยอะ
ถ้าแม่นมันบ่เห็นฮูปมันในแว่นน่ะมันเฮ็ดแล้ว หมู่มัน
ได้เอ้ย
ว่าแมงมันอยู่นี่เดินไปเถอะ
จักโตเขียวๆ ลงในนี่บ่เห็น
ให้ลมบวนเนาะ
กำลังสิถ่าย โอ้ย
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวก็จ้าพี่น้อง อาวอนเราบอกว่า แต่กี้นะเจ้านะจ่อย แต่เฮ็ดเวียกอยู่ไทยนะ ลาวเลยนึ่งข้าวซักผ้า แต่ตอนนี้นะเจ้าอ้วน ลาวเลยบ่เฮ็ดแล้วอะ
เอาไปลีไรตะกี้ของกระบะเนี่ยเมื่อย บ่พามา มันเก็บได้เงินเฮือนบ่แล้ว อดเฮือนแล้ว
บ่เฮือนแล้วเพิ่นบ่อยู่ เอาหาอยู่นาเฮ้ย
แล้วเพิ่นได้มาเมื่อยแฮง ย่างขึ้นบ่ฮอด
ป้าพ่อใหญ่อันไข่นะ ไฮ่สุดท้ายแล้วบ่ฮะ
บ่แล้ว ไฮ่สุดท้าย
อ๋อ
เบิ่งระหว่างเฮากับลาวไผสิแล้วก่อน
เรากำลังจะ
วิ่ง วิ่ง ห้ามนั่ง ห้าม
ไป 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 เจ้า แล้วบัดฮอดไฮ่ผู้จังเจ้าดังๆ เฮาก็ได้ใกล้ๆ เราพุ้น
ป้าผู้พี่น้อง
เบี้ยบัดเปิดกล่องเบี้ยเป็นบาทนี่
เจ๊แหลกก็เกือบแล้ว ลงมาฮอดลุ่มกึก
ในขณะนี้นะครับ
สบายดีพี่น้อง
เอาให้มันแล้ว มื้อนี้เฮาก็มันจังบ่ได้ซ้ำมื้ออื่น
ม่วนๆ เกี่ยวข้าวค่ำๆ เนาะ มันบ่แดด อากาศเย็น
แอวก็บ่เจ็บปานใด
แสดงว่าเจ็บ
ลาวสิปล่อยเจ้า
เฮ้ย หนีไป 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 ข่อยบ่ได้กินเลย ข่อยซดน้อยเดียว
คนกำลังเมาความรัก ทำอะไรก็มีอารมณ์ ทำไมมึงเหยียบตีนแล้วก็จะเฮ็ดเรื่อยนะ มีอารมณ์ยิ้มแน่เลย เฮ็ดหยังก็บ่ให้นะมึง
อยากหัว อยากหัว โอ้ แล้วเขาใหญ่ แล้วเขาใหญ่
โอ้ย ที่ออกเลยเด้อ
แม่ เฮาบ่ได้ซดหลายปานนั้น
โอ้ย เจ็บ เต็มบ่วง
เจ็บสวงเด้
เฮากินข้าวนี่บ่ฮอดห้าคำ
เออ เฮาเล่นอยู่เด้ จนบ่มีแฮงคันหัว
หมู่ผัดคือบ่ได้เมา
หัวนี่นะ
เบิ่งสองไอ้น้อง
โอ้ย พอได้
เสียเส้นละบาด
เส้นตื้น
เฮาบ่ได้เมา เฮาบ่ได้กินหลาย
ขนาดบ่หลายเด้อนี่นะ เมาซ่า
พอดคารวัน ที่มันไปดูดซ่า มันไปเบิ่งหนังในเฮือน พี่น้อยละกะ เอ้ย เอ้ย ใจเย็นที่ห้านะ เอ้ย เจอ เจอที่ห้านะ เดี๋ยว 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 ปัดแน่ มันหัวจะน้ำตาแตก น้ำตาแตก ว่า มันเมาซ่า
ได้แล้วสองไอ้น้อง เบิ่งช่วงแม่นได้กินหลายแล้วนี่
ตั๊กแตนน้อยนี่นะ แตกสวดๆ เดี๋ยวเกี่ยวขึ้นแต่เกี่ยวข้าว เฮาสิกอผักขะแยงก่อนพี่น้อง เอาเมือตากไว้ เพราะมันบ่ทันเป็นดอก ว่ามันเป็นดอกแล้วมันบ่อยากหอม บ่อยากหอมเท่าตอนมันยังอ่อน คันใดว่าวันเฮาลงมาเอาวังหันนะ ว่างเอาไปบนห้วยม่วงนะ สิกอเมือไว้จักสี่ห้ากำ ใส่บ่หลายดอก ค่ะ แต่ทางนี้ข้าวมันงามกว่าทางนั้น มันบ่เตี้ยปานใด มันเตี้ยหว่างกลางนะเนาะ หว่างน้ำเหยียบนะ
ข้าวก็เตี้ยเตี้ย
ทางขอกมันไคอยู่
คนก็เตี้ยเตี้ย พอดีกับผู้เจ้า นั่งเจ็บแอว
ป๊าด ตั๊กแตน ถ้าแม่นเอาไฟจับแมงไม้คือทางไทยหั้นนะเนาะ มีไฟจับแมงไม้นะ เอามาตั้งไว้แล้วก็เอากระซ้ำมาใส่
ก็คืออีเตี้ยไง
ตั๊กแตนนะบินไปไฮ่ข้าวเจ้าพี้แซวๆ ป๊าดโธ่ ข้าวเจ้าพี้แล้ว ตั๊กแตนแมงมันสิหลาย ตกได้เกี่ยวนำหลังนี่ นี่ข้าวเฮานะ หากะซ้ำนี่แล้วนี่ โอ้ย เอาตีนไปจุ่มลง บ่ฮู้ว่าข้าวเจ้ามีอันน้ำ ลงไฮ่ใดก็แล้ว ลงไฮ่ใดก็แล้วพี่น้อง คุบแมงมันจ้ะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ตั๊กแตนนะบินแซวๆ แต่มันบ่อยู่ให้จับ นี่ นี่ ตัวนึง นะ หัวซักลงไปแล้ว หัวซักลงไปแล้ว บ่เห็นแล้ว
มันสิออกนอกคันแล้ว ออกนอกเขาแล้ว
ออกมาก็มันหญ้าหลายๆ คันนี่
เกี่ยวเร็วๆ เกี่ยวเร็ว
แมงมันก็ อุ๊ย นี่
เย้ สามหม้อ มื้ออื่นสิได้นอนตื่นสวยๆ ได้ใส่แล้วเห็นบ่
เห็นแล้ว เดี๋ยวเอาแล้วนี่ สีนี่แต่ว่า
เออ สีนั่นแหละ
แมงมันก็มันบ่หลายคือแต่คายังน้อยแล้วพี่น้อง แต่เก่านะเก็บไฮ่หนึ่งก็ได้เป็นกำ
เอาแบบหงายหลังไปเลย เมียฟ้ามือฮีดมือ
เอาว่า
อนาคตไม่รับผิดชอบนะครับ คิดอย่างเองนะครับ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไปอีกหนึ่งไฮ่ค่ะ
แล้วไฮ่นี้ไปอีกไฮ่นะ
เป็นพยานไว้เด้อพี่น้อง สวรรค์สามหม้อ
<laughs>
สิแล้วเลยนี่ งานของเฮา
แล้วไฮ่แล้วก็กินน้ำกินในก่อนพี่น้อง
สามหม้อ เย้
น้ำก็ใส่กระติก
มันมีขี้ดินเบิดโป่งอันจอง
บ่ได้เกี่ยว แดดก็จ่อยอยู่
มีแต่ดอกหญ้า
บ่ได้เกี่ยวอยู่ มาตกมา มีหยังแนวกินนี่
ขนมบ่
เบิดเลย อ่ะ ยังไม่เอื้อย
<laughs>
ขนมยังบ่อยากนะ
โก้ย มีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แบ่งครึ่งกันพอ
ตกวังซาตาเศร้า
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้จบส่ำนี้ล่ะ
เอาไป
ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวซื่อแหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า
สบายดี
สบายดี
เดี๋ยวไปติดตามต่อช่องวันจ้ะพี่น้องเนาะ
บ่ถ่ายช่องวัน